ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
ฮุนเซนหน้าแหกชาวเวียดนามรุมไล่ตะเพิดซัดเนรคุณเลี้ยงไม่เชื่องมาทำไมไม่ต้อนรับปูดเปิดฉากถล่มเขมรในอีก2 ปียึดเขมรเป็นหนึ่งในจังหวัดของเวียดนามความคืบหน้าภายหลังจากที่ฮุนเซนค่ะมีการออกมาโพสต์รัวๆพยายามที่จะอวดอย่างน่าชื่นตาบานว่าได้มีการเดินทางไปเวียดนามเพื่อร่วมฉลองงานครบรอบ 80 ปีวันชาติเวียดนามเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาโดยพยายามที่จะโม้ว่ากัมพูชายังมีความสัมพันธ์อันดีกับเวียดนามทั้งที่ในความเป็นจริงเบื้องหลังการจับมือชื่นมื่นของเวียดนามนั้นเป็นการทำตามมารยาทหรือไม่โดยเวียดนามทั้งประเทศค่ะต่างรู้ดีว่าฮุนเซนคือจอมเนรคุณหักหลังเวียดนามโดยฮุนเซนค่ะได้มีการเข้าไปพบคนสำคัญของเวียดนามหลายคนค่ะเช่นพลโทอาวุโสโตเลิมเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามนายเจิ้นแทงเหมินประธานสภาแห่งชาติสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามและนายฟาร์มมินชินนายกรัฐมนตรีเวียดนามและทุกโพสต์ของเพจฮุนเซนค่ะที่สามารถจับโป๊ะได้อย่างชัดเจนก็คือมักจะมีการระบุประโยคซ้ำๆในทุกโพสต์ว่าเห็นว่าการมาเยือนของฮุนเซนสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัมพูชาและเวียดนามที่แน่นแฟ้นมาอย่างยาวนานทั้งในอดีตและปัจจุบันซึ่งก็ดูเหมือนว่าพยายามค่ะที่จะขุดความสัมพันธ์เก่าๆขึ้นมากลบเกลื่อนปิดรอยร้าวที่เวียดนามมีต่อกัมพูชาอย่างชัดเจนโดยพบว่าการไปเวียดนามของฮุนเซนในครั้งนี้ค่ะสื่อกองทัพเวียดนามและสื่อทางการของเวียดนามไม่ได้มีการให้ราคาฮุนเซนเลยแม้แต่น้อยมีเพียงสื่อเอกชนค่ะอย่าง BBC เวียดนามที่มีการลงข่าวนี้แต่กลายเป็นว่าทัวร์ชาวเวียดนามค่ะก็มีการรุมไปถล่มสื่อ BBC เวียดนามยับถึงขนาดมีการลั่นถาม BBC เวียดนามว่ามีสายเลือดเขมรหรือไม่และชาวเวียดนามค่ะต่างก็พร้อมใจกันเข้าไปลุมไล่ตะเพิดด่าฮุนเซนยับรวมถึงมีการตำหนิไปถึงผู้นำของตัวเองที่ให้ฮุนเซนเข้ามาในประเทศในครั้งนี้โดยสื่อ BBC เวียดนามค่ะได้มีการโพสต์รายละเอียดเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาว่าผู้นำฮุนเซนมีการเดินทางกลับกัมพูชาทันทีในช่วงบ่ายของวันที่ 2 กันยายนโดยเครื่องบิน Airbus A320-214 สีขาวระบุข้อความราชอาณาจักรกัมพูชาซึ่งก็มีการบรรทุกผู้นำฮุนเซนและคณะเดินทางถึงสนามบินกรุงพนมเปญเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจเยือนเวียดนามวันที่ 1 และ 2 กันยายนนายฮุนเซนประธานวุฒิสภาและประธานพรรคประชาชนกัมพูชาได้เดินทางเข้าร่วมงานฉลองครบรอบ 80 ปีวันชาติเวียดนามเมื่อวันที่ 2 กันยายนและขณะพำนักอยู่ในเวียดนามนายฮุนเซนได้มีการโพสต์ข้อความบน Facebook ว่า วันชาติเวียดนามเมื่อ 80 ปีก่อน ไม่เพียงแต่เป็นวันชาติของเวียดนามเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงผลักดันให้ประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงกัมพูชาลุกขึ้นสู้ เพื่อเอกราชจากลัทธิล่าอาณานิคม ในเวียดนามนายฮุนเซนได้มีการพบปะกับผู้นำคนสำคัญของเวียดนาม อาทิเลขาธิการโตเลิมและนายกรัฐมนตรีฟามมินชิน ในการประชุมกับนายชินเมื่อวันที่ 2 กันยายน นายฮุนเซนแสดงความเชื่อมั่นว่าเวียดนามจะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง กลายเป็นประเทศกำลังพัฒนาที่มีอุตสาหกรรมทันสมัย และรายได้เฉลี่ยสูงภายในปี 2573 และเป็นประเทศพัฒนาแล้วที่มีรายได้สูงภายในปี 2588 ตามรายงานของหนังสือพิมพ์รัฐบาล แต่อย่างไรก็ตามสื่อ BBC เวียดนามค่ะ ก็ยังมีการลงข้อมูลแฉพฤติกรรมของฮุนเซนด้วยว่านายฮุนเซนวัย 73 ปีได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งขันจากเวียดนามในสงครามโค่นล้มเขมรแดงเมื่อหลายปีก่อน รวมถึงกระบวนการนำรัฐบาลกัมพูชาหลังจากนั้น เมื่อเร็วๆนี้นายฮุนเซนถูกประเมินว่ามีจุดยืนเอ็นเอียงไปทางจีน เขาเคยมีการเรียกร้องให้ประเทศสมาชิกอาเซียนอดทนกับจีน ในการสร้างประมวลจริยธรรมของภาคีในทะเลตะวันออกหรือว่า COC ซึ่งเป็นถ้อยแถลงที่ถือว่าสร้างความพึงพอใจให้กับปักกิ่ง แต่กลับเป็นข้อเสียเปรียบสำหรับเวียดนามและบางประเทศสมาชิกอาเซียนที่อ้างสิทธิอธิปไตยในทะเลตะวันออก แต่มาตรการล่าสุดของกัมพูชาเช่น การขุดคลองฟูนันเตโช และการร่วมมือกับจีนที่ท่าเรือเรียม ก็สร้างความกังวลใจให้กับเวียดนามเช่นกัน ซึ่งสิ่งที่สื่อ BBC เวียดนามระบุนั้น สะท้อนถึงพฤติกรรมของฮุนเซนที่ชอบทำตัวเป็นนกสองหัวอยู่ตลอดเวลา และเมื่อข่าวการเยือนเวียดนามของฮุนเซนถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ ก็ทำให้ชาวเวียดนามมีการเข้าไปรุมถล่มไล่ และก็มีการซัดแรงฮุนเซน แสดงความรังเกียจฮุนเซนเป็นจำนวนมาก เช่นบางคนก็รีบไล่ให้รีบกลับไปซะว่าลาก่อนนะหนุ่มอัดเสียง ชาวเวียดนามอีกคนค่ะก็เข้าไปเสริมว่าทริปนี้มีการบันทึกไว้เป็นอาวุธมากขึ้น ตอนนี้รอให้มันออกมาก่อน แล้วเวียดนามก็จะมีเหตุผลในการรวมกัมพูชาเป็นหนึ่ง ชาวเวียดนามอีกคนค่ะเข้าไปบอกว่าเดี๋ยวนี้คนเวียดนามไม่สนใจผู้ชายเนรคุณคนนั้นแล้ว ชาวเวียดนามอีกคนค่ะถึงกับลั่นแรงว่าเพื่อนเลวได้กลับบ้านไปแล้ว แต่ชาวเวียดนามอีกคนค่ะก็มีการเข้าไปตอบว่ามันไม่ใช่เพื่อน ชาวเวียดนามอีกคนบอกว่าคนเวียดนามยินดีต้อนรับลาว รัสเซียคิวบาอย่างอบอุ่นเสมอ แต่ไม่ใช่กัมพูชา อีกคนที่รู้ทันเหลี่ยมของฮุนเซนบอกว่าคำพูดทางการทูตที่ว่างเปล่า ปากของเขาสรรเสริญเวียดนาม มือของเขาถือมีดไว้ข้างหลัง คนเวียดนามไม่ต้อนรับ กลับไปซะกัมพูชา การลงข่าวพูดถึงชายชราผู้เนรคุณต่อเวียดนามไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีเลย อีกคนบอกว่าฮุนเซนเป็นคนที่นิสัยแปรปรวน ร่าเริงตอนเช้า ฝนตกตอนบ่าย เชื่อถือไม่ได้ พูดยังไงก็ไม่เชื่อ ไม่น่าไว้วางใจ บุคคลเนรคุณเวียดนาม อีกคนบอกว่ารีบกลับไปเถอะ สักวันหนึ่งกองทัพประชาชนเวียดนามจะไปเยี่ยมเยือนและอยู่ที่นั่นต่อเลย และชาวเวียดนามอีกคนค่ะก็มีการเข้าไปเสริมว่า ในอนาคตจะต้องเป็นจังหวัดหนึ่งของเวียดนามอย่างแน่นอน สนับสนุนการควบรวมกัมพูชาเข้ากับเวียดนาม และอีกคนว่าฮุนเซนเป็นจอมเจ้าเล่ห์สีหน้า บางคนก็แซวฮุนเซนสะท้อนถึงผลกรรมที่ชอบอัดคลิปเสียงคนอื่นว่า พูดเบาๆ ไม่งั้นฉันจะอัดเสียงคุณตอนนี้ ระวังนะ อีกฝ่ายมีเครื่องบันทึกเสียง แต่บางคนค่ะก็บอกว่ามันไม่กล้าอัดเสียงหรอก บางคนก็ถามกลับผู้นำของเวียดนามว่าทำไมปล่อยให้คนพวกนี้มาทำถนนในเวียดนามสกปรก ให้กลับไปซะเถอะไม่ต้องส่งมันหรอก และยังมีชาวเวียดนามบางคนรู้ทันฮุนเซน มีการตั้งคำถามว่าก่อนออกไปเขาขออะไรเราไหม ก็มีชาวเวียดนามค่ะเข้าไปตอบว่าขอเงิน และชาวเวียดนามอีกคนค่ะสงสัยจะเกลียดฮุนเซนมาก เกลียดจนไม่อยากเห็นแม้แต่ข่าวของฮุนเซน มีการเข้าไปถามสื่อ BBC เวียดนามว่า BBC คุณมีเชื้อชาติเขมรหรือไม่ และชาวเวียดนามอีกคนค่ะก็ไปด่าแบบเปรียบเปรยว่าเลี้ยงผึ้งไว้ในแขนเสื้อ เลี้ยงลิงมาสอดแนมบ้าน คนเถื่อนคนนี้เชี่ยวชาญในการซุ่มโจมตี เพื่อแทงข้างหลังคนที่ดูแลเขา หัวหน้าแก๊งหลอกลวง และชาวเวียดนามที่รับรู้ความจริงค่ะ สิ่งที่ฮุนเซนทำไว้กับผู้นำไทยก็ได้มีการบอกว่า ไม่ต้อนรับ เพราะนิสัยไม่ดีชอบเล่นสกปรกกับนายกรัฐมนตรีไทย เป็นเจ้าของเขตปกครองตนเอง ที่ผู้คนไปที่นั่นมักจะกลับมาไม่ปลอดภัย มีแต่ตุย แล้วมีนิสัยกัดมือคนที่เลี้ยงดูพวกเขา โดยทั่วไปแล้วพวกเขามีนิสัยสกปรก ความไว้วางใจเมื่อถูกทำลาย จะกลายเป็นความไม่ไว้วางใจตลอดไป บางก็มีการเย้ยว่า เวียดนามพูดเบาๆปีหน้า ถ้าเธอทำอะไรไม่ดี ฉันจะตบเธอ อย่าเล่นเกมบันทึกเสียงคนเนรคุณ ชาวเวียดนามอีกคนค่ะก็มีการเตือนความจำฮุนเซนว่า บัลลังก์ที่นายฮุนเซนประทับอยู่นั้นสร้างขึ้นด้วยเลือดและกระดูกของอาสาสมัครชาวเวียดนามหลายพันคน หากเขาจงใจลืมเรื่องนี้ ผลที่ตามมาต่อครอบครัวของเขาจะเป็นสิ่งที่ไม่อาจคาดเดาได้ และก็ยังมีอีกหลายคอมเมนต์ค่ะที่มีการด่าว่าฮุนเซนกระทบไปถึงโคตรตระกูลอย่างเจ็บแสบ สะท้อนชัดเจนว่าชาวเวียดนามนั้นรังเกียจฮุนเซนการไปเยือนเวียดนามของเขาในครั้งนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและเวียดนามไม่ได้ดีขึ้นเลย และมีชาวเวียดนามบางคนค่ะออกมาพยากรณ์ถึงชะตากรรมของกัมพูชาไว้ว่า เชื่อหรือไม่สงครามเวียดนามและกัมพูชาจะปะทุขึ้นในอีก 2 ปีข้างหน้า ทั้งหมดนี้เพื่ออนาคตของลูกหลานเรา อีกคนเสริมว่าไทยยึดครองไป 75 กิโลเมตร ที่เหลือเวียดนามจะกลืนแล้วยึดมาเป็นของเวียดนาม
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493